สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง การคูณด้วยเลข 9 99 999 ครับนำเสนอโดยเด็กชายประภาวินพลวันครับม.2/1 เลขที่ 4 โดยการคูณด้วยเลข 9 99 999 นั้นจะมีหลักการคิดง่าย ๆ เลยครับ ก็คือสมมติถ้าเป็น 9 คูณ 10 ก็คือเลขตั้งต้นคือ 10 คูณด้วย 9 บวกด้วย 1 และลบ 10 ก็คือ 10 คูณ 10 ลบ 10 จะได้ 90 ครับ หรือข้อต่อไปก็คือ 99 คูณ 85 จะได้เป็น 85 คูณด้วย 99 บวก 1 จากนั้นลบด้วย 85 เลขตั้งต้น เลขที่คูณกับ 99 จากนั้นจะได้เป็น 85 คูณ 100 ลบ 85 จะได้เป็น 8,500 ลบ 85 จะเป็น 8,415 ครับ ข้อต่อไปคือตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือ 18 คูณ 9 คือ 18 คูณด้วย 9 บวก 1 เป็น 10 ลบด้วย 18 จะได้เป็น 1,000 เอ้ย 162 ข้อต่อไป 74 คูณด้วย 99 เท่ากับ 74 คูณ 100 ลบ 74 จะได้เป็น 7,326 ข้อต่อไป 69 คูณ 99 จะได้เป็น 69 คูณ 100 ลบ 69 เท่ากับ 6,831 ข้อต่อไปจะเป็นเลข 999 นะครับ ก็คือ 190 คูณด้วย 999 ก็คือ 190 คูณด้วย 999 บวก 1 เป็น 1,000 จะได้เป็น 190 คูณ 1,000 ลบ 190 เท่ากับ 189,810 ข้อต่อไปครับ 569 คูณด้วย 999 จะได้เป็น 569 คูณ 1,000 ลบ 569 จะได้เป็น 568,431 ข้อต่อไปจะเป็นตัวอย่างของ 9,999 นะครับ โดยวิธีการนี้สามารถทำได้เลขได้อย่างไม่จำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 9,000 เลข 9 กี่ตัวก็ได้ แต่ต้องเป็น 9 ทุกหลักครับ ก็คือ 5,482 คูณด้วย 9,999 จะได้เป็น 5,482 คูณกับ 10,000 ลบด้วย 5,482 เท่ากับ 5 ล้าน 50 ล้าน 54,814,512 ครับ ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ